สวัสดีครับสวัสดี FC SOMYONG CARCENTER ทุกท่านนะครับวันนี้นะครับผมเซลตุ้ยพามาดูรถกระบะยอดฮิตอีกหนึ่งคันนะครับผมบอกเลยว่ารถรุ่นนี้นะครับผมเป็นรถที่ใช้งานดีแล้วก็ที่สำคัญประหยัดน้ำมันค่างวดไม่แพงนะครับลูกค้านี่คันนี้นะครับผมบอกเลยว่าวิ่งเพียงแค่ 20,000 โลเท่านั้นนะครับลูกค้ารถ 3 ปีวิ่ง 20,000 โลผมบอกเลยว่าวิ่งโคตรน้อยนะครับสภาพนะครับน้องๆป้ายแดงเลยนะครับสำหรับคันนี้มาดูเจ้า Toyota Revo Z Edition คันนี้นะครับผมเป็นรถปี 2019 นะครับลูกค้านี่หรือว่าปี 2563 นะครับลูกค้ารถอยู่ประมาณ 3 ปีนะครับคันนี้ราคาของเรานะครับเปิดอยู่ที่ 459,000 บาทนะครับผ่อนอยู่ที่ 8,200 บาทฟรีดาวน์นะครับลูกค้าสภาพนะครับผมบอกเลยว่าน้องๆป้ายแดงนะครับคันนี้ หน้าเดิมๆนะครับนี่ไฟหน้ากระจังหน้าโครเมียมนะครับลูกค้าคันนี้ไฟตัดหมอกมีให้แล้วครบเรียบร้อยทุกอย่างนะครับคันนี้เดิมทุกจุดผมบอกเลยว่าเดิมๆสีเดิมโรงงานนะครับล้อ ดูล้อครับนี่ไฮไลท์ของเราเลยนะครับนี่ล้อกระทะเดิมๆโรงงานนะครับผมบอกเลยว่าล้อแบบนี้มาจากโรงงานนะครับลูกค้า นี่โรงงานเขาขายแบบนี้ผมก็ขายแบบนี้เลยนะครับลูกค้า ถ้าใครอยากได้ออปชั่นล้อแม็กเพิ่มเติมนะครับเดี๋ยวผมจัดให้พิเศษนะครับใครที่ดูคลิปนี้บอกไว้เลยเดี๋ยวผมจัดให้พิเศษนะครับลูกค้านี่ราคานี้นะครับไม่ต้องต่อรองกันเดี๋ยวผมมีของแถมให้ใครอยากได้นะครับผมบอกเลยว่าให้ติดต่อเข้ามาหาผมได้เลยนี่ด้านข้างตัวรถนะครับของเราก็เดิมๆสีเดิมๆโรงงานนะครับนี่กระจกตรงนี้เป็นโครเมียมนะครับมีไฟเลี้ยวในตัวนะครับลูกค้านี่เพจโลโก้เดิมๆทุกอย่างนะครับฟิล์มติดให้แล้วเรียบร้อยนี่ดำมืดมองไม่เห็นแน่นอนมาเดี๋ยวเรามาดูด้านท้าย ลืมบอกครับนี่รุ่นนี้ครับตรงรุ่นนะครับ Z Edition นะครับลูกค้าโป่งหน้าหลังนะครับลูกค้ารุ่นนี้นะครับใส่ล้อแม็กเข้าไปไม่ยื่นแน่นอนนะครับลูกค้านี่มาเดี๋ยวเรามาดู ดูครับนี่เห็นไหมโป่งหน้าหลังนะครับลูกค้านี่ใส่ล้อแม็กล้อไม่ยื่นแน่นอน 100% นะครับขอบ 18กว้างประมาณ 10 นิ้วได้เลยนะครับลูกค้านี่สบายผมบอกเลยว่าไม่โดนจับแน่นอนมาเดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายของเรานะครับก็เดิมๆทุกอย่างนะครับนี่ไฟท้ายเดิมๆรุ่นนี้นะครับไฟท้ายออก2ข้างแล้วนะครับลูกค้านี่เดิมๆผมบอกเลยว่าเดิมๆดูแม็กไลเนอร์นี่แม็กไลเนอร์ดูยี่ห้อโตโยต้านะครับเดิมๆจากโรงงานนะครับตัวนี้ยังไม่เคยเปลี่ยนให้ใหม่เลยนะครับลูกค้านี่สภาพก็ผ่านการใช้งานมาน้อยมากๆเลยนะครับลูกค้ามาเดี๋ยวผมพาดูช่วงล่างนะครับคันนี้โคตรใหม่นะครับลูกค้านี่ สภาพรถ 20,000 โลผมบอกเลยว่าดูท่อครับยังไม่ขึ้นสนิมเลยยางอะไรยังไม่เคยลงพื้นนะครับลูกค้านี่ดู เดิมๆผมบอกเลยว่าโคตรสวยครับคันนี้ช่วงหลอกช่วงล่างเดิมๆทุกอย่างนะครับลูกค้าสภาพเนียนๆผมบอกเลยว่าน้องๆป้ายแดงนะครับคันนี้ไปเดี๋ยวผมพาไปดูภายในมันสวยแค่ไหนนะครับไปกันเลยมาต่อที่ภายในนะครับผมภายในนะครับผมบอกเลยว่าคันนี้วิ่งไปเพียงแค่ 27,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับก็สภาพเดิมๆสวยๆพวงมาลัยดูครับนี่หนังย่นตรงนี้นะครับผมถ้ารถวิ่งเยอะนะครับผมตรงนี้มันหลอกไม่ได้นะครับผมบอกเลยว่าตรงนี้หลอกไม่ได้แน่นอนนี่ดูครับนี่ลายย่นอะไรยังอยู่แบบครบๆอยู่เลยนะครับลูกค้านี่สภาพนะครับเดิมๆแท้โรงงานแน่นอนเครื่องเสียงเดิมๆโรงงานนะครับลูกค้านี่เกียร์นะครับผมตัวนี้เป็นเกียร์6 สปีดนะครับหัวเกียร์แต่งนะครับลูกค้าถ้าไม่ชอบก็บอกได้เลยนะครับเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้นะครับหัวเกียร์เดิมๆเราก็มีนะครับลูกค้าเราเอามาใส่ไว้เท่ๆเฉยๆนะครับคันนี้นะครับผมก็ ราคาเดิมนะครับนี่ราคาเดิมก็อยู่ที่ 479,000 บาทนะครับราคาเดิมนะครับวันนี้เราขายเพียงแค่ 459,000 บาทเท่านั้นนะครับลูกค้ารถมือเดียวป้ายแดงผมบอกเลยว่าคันนี้มือเดียวป้ายแดงเจ้าของคนเดียวออกศูนย์ป้ายแดงจากโตโยต้าเลยนะครับลูกค้าคันนี้สภาพนะครับเดิมเดิมเดิมทุกอย่างผมบอกเลยว่าสะอาดมากๆเลยนะครับนี่ผ้าหลังขอหลังคาไม่มียันนะครับนี่ผมนิมนต์ยันออกให้หมดแล้วเรียบร้อยนะครับลูกค้าผ้าเดิมๆนะครับตัวนี้ก็ไม่เคยซักไม่เคยเปลี่ยนนะครับลูกค้านี่สภาพนะครับก็น้องๆป้ายแดงเลยนะครับเบาะเบอร์อะไรพวกนี้ก็ยังสภาพแบบสวยๆอยู่เลยนะครับลูกค้านี่เกียร์นะครับผมชิดๆเลยนะครับนี่เข้าง่ายๆนะครับยังชิดๆแน่นๆอยู่เลยนะครับบูชคันเกียร์ยังไม่เคยเปลี่ยนนะครับลูกค้าเลขไมล์เพียงแค่ 27,000 กิโลเมตรผมบอกเลยว่าไม่ต้องทำอะไรเยอะนะครับคันนี้ก็ล้างขัดสีขายได้เลยนะครับลูกค้าไปเดี๋ยวผมพาไปดูห้องเครื่องว่ามันเดิมแค่ไหนนะครับไปกันเลยครับมาต่อที่ห้องเครื่องกันนะครับคันนี้นะครับเป็นเครื่อง 2.4 นะครับลูกค้านี่150 แรงม้านะครับเครื่องเดิมๆหน้าเดิมท้ายเดิมนะครับลูกค้าคันนี้เดิมๆทุกอย่างฝากระโปรงเดิมๆโรงงานนะครับนี่แผ่นกันความร้อนผมบอกเลยว่ายังแบบใหม่ๆอยู่เลยนะครับลูกค้านี่อันนี้มาจากศูนย์นะครับไม่ได้เปลี่ยนใหม่นะครับสภาพเดิมๆสวยๆคันนี้มีเบรก ABS ให้แล้วเรียบร้อยนะครับเครื่องนะครับผมไม่มีเยิ้มนะครับลูกค้าคันนี้สายผอกสายพานด้านหน้าอะไรพวกนี้เก็บงานให้แล้วเรียบร้อยแบตเตอรี่เปลี่ยนลูกใหม่ให้เลยนะครับของเหลวเราเปลี่ยนให้ทุกจุดนี่ใครที่อยากได้รถสภาพเดิมๆแบบนี้นะครับผมก็ให้เร็วเลยนะครับคันนี้นะครับผม 459,000 บาทเท่านั้นนะครับลูกค้านี่เป็นตัว Z Edition แท้โรงงานแน่นอน 100% นะครับลูกค้าคันนี้ผ่อนเพียงแค่ 8,200 บาทนะครับฟรีดาวน์นะครับเครดิตดีจัดได้เต็มแน่นอน 100% นะครับลูกค้าออกได้ทุกอาชีพนะครับลูกค้าอยู่ที่นี่สู้ทุกคันดันทุกเคสแน่นอนนะครับใครที่อยากได้รถมือ 2 สภาพสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับก็โทรเข้ามาหาผมได้เลยที่เบอร์ 098-469-6699 นะครับ SOMYONG CARCENTER สาขาโนนหงทองนะครับลูกค้าอยากดูรุ่นไหนยี่ห้อไหนคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเซลตู้จัดให้นะครับรอดูคลิปหน้าครับผมขอบคุณครับ